ครับโอ้โหช่างเป็นแฟนคลับที่น่ารักจริงๆขนมนมเนยไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกไส้อั่ว หมูยอหมูเย็ด ขอบคุณมากครับ ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ต ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ช้างเบียร์ลีโอ วิ่งวุ่นกันเข้ามา ถาโถมกันเข้ามา พี่น้องแฟนเพลงถาโถมกันเข้ามาด้วยความรักความเอ็นดู ขอบคุณมากครับ ไม่เคยมีครั้งไหนเจอของหนักขนาดนี้มาก่อน พี่น้องแฟนเพลงสะบัดเงินแบงค์ยี่สิบบาทเหมือนแบงค์พัน ก็รับมันมาด้วยความสุขความเจริญและผมเป็นคนสั่งให้เขาซื้อข้าวเกรียบมาฝากหลาน และเขาก็จัดให้อีกหกสิบกว่าบาทจากเงินเหรียญสามก้อนและเงินสองบาทน้ำห้าสแตกอย่างนี้ฮะ หน่อยโพด ฮะ แม่มึงมาบาทดิ ข้างละประตำก็หกโล เอาเอาแทนข่อยนะเอื้อย บ่อย ฮะ ใช่ครับผม ขอบคุณมากครับ ผมไม่เคยอยากกินกล้วยขนาดนี้มาก่อนเลยครับ ใช่ครับผมเป็นคนบอกเขาเองว่าผมอยากกินกล้วย น้อง มึงคือเพลงออกแล้วบอกข้อกูสิฮักละดิ พี่นุกได้กี่บาทนั่นน่ะหนูคะ ขอบคุณค่ะหนูให้พี่สองบาทเองนะคะ ครับ ฮะ แกเป็นคนบ้าจี้เหรอมึงอย่าไปกวนแล้วมันแพ้เทมา อย่าไปทำแฟนเพลงอย่างแพ้เทมา แฟนเพลงคือเป็นคนที่มีพระคุณต่อเราเราต้องเอ้ยเอ้ยขอจับมือนะครับเอ้ยกับแพ้เทมา ครับสิบบาท ฮะ สองเก้าบาท โอ้ยเอ้ยเอ้ย ปาด คือต่างกันหลายแท้เนาะแม่เอ้ย เอ้ยเอ้ยคือต่างกันหลายแท้ครับ หนาวไหมครับ ไม่หนาวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ก้องห้วยไร่จะพาไปกอด อ้าว บ้าจริง มาเลยครับอาจารย์ครับมาเลย